สวัสดีค่ะ มาพบกับฮักแพง channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทำเมนูง่ายๆนะคะ ผัดกะเพราหมูนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ ตั้งน้ำมันนะคะ เทน้ำมันลงไปนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็เอาพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ ลงไปผัดค่ะ ให้หอมนะคะ เจียวให้หอมเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาหมูลงไปค่ะ เอาหมูลงไปผัดนะคะ ผัดหมูให้สุกนะคะ เมนูเร่งด่วนนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ แต่อร่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นกระผัดกะเพรานะคะ รสดีผัดกะเพรานะคะ ใช้ซองเดียวนะคะ อร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ รสดีเมนูผัดกะเพราค่ะ ซองเดียวก็อร่อยแล้วนะคะ แทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ผัดให้สุกค่ะ สุกสะอาดปลอดภัยนะคะ อาหารอร่อยค่ะ ใส่มะเขือเปราะลงไป2ลูกค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่องฮักแพง channel ค่ะ เพิ่มรสชาติอีกนิดหน่อยนะคะ ด้วยรสดีแล้วก็น้ำตาลค่ะ และผงชูรสค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แค่ผงกะเพราเราก็อร่อยแล้วค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ มีกะเพรา มีถั่วนะคะ แล้วก็มีต้นหอม ซอยลงไปค่ะ แล้วก็คนนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.